เกี่ยวหญ้าได้แล้ว เกี่ยวหญ้าออกจากสวน ไปงัวแล้วจ้า มื้อนี้วันพฤหัสที่ 6 จ้ะ เกี่ยวหญ้าแล้ว ไปให้งัวแม่เป๋ เพราะว่าเพิ่นน่ะบ่ทันออกลูกอยู่ แต่โดนๆ แต่โดนๆ ก็ยังบ่ออกลูกเลย ว่าแต่สิออกตั้งแต่ 7 มกรา สัตว์สิ 7 กุมภา ยังบ่ทันว่าสิออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ สิเอาหญ้าไปให้เพิ่นกินก่อน แป๊บหนึ่ง หญ้าไปให้เพิ่นกินก่อน มาเกี่ยวได้แล้ว หญ้าแก่ก็ซ่างมัน มันได้กิน กระแอมกระไอ ขอโทษทีเด้อ เอฟซีเด้อ แอมกระไอ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว พอแล้ว ได้ มันมาได้ฮอดพี้บ่ควาย มาเปมา มาเปมา เอา ออกมาได้อีหลี เอาเป กินได้เปเอ้ย เปเหลเอ้ย เปเหล มาตรงนั้นเนี่ย เปมา มาลูกมาเฮ็ดทางนี้ เปมากินทางนี้ โอ้ อย่าลืมหญ้าแห้ง อย่างดี เอาแม่ศิลามานี่นะ มากินหญ้าพี้ลูก มา จั่งค่อยเล็ม กินไป เออ ล่ามเพิ่นไว้ก่อน มื้อนี้สิได้ไปตลาดขายลอตเตอรี่ ล่ามไว้ก่อนเด้อ ล่ามไว้ก่อน ล่ามไว้ก่อน ก่อนเด้อจ้ะเด้อ กินแล้ว หญ้ามาฮอดแล้ว กินแล้ว กินเอาไอ้เป๋มึง อ่ะ นั่งเมื่อยก่อน นั่งเซามีแฮงก่อน ให้ถ่ายเปมกินหญ้าให้เบิ่ง มื้อนี้วันพฤหัสแล้วที่ 6 กุมภา ยังบ่ทันได้ออกลูกอยู่จ้ะ ว่าสิออกตั้งแต่ 7 มกรา ป่านนี้ยังบ่ทันออกอยู่ เป็นจั่งใดน้อ บ่ทันถ้วนบ่ แสดงว่างัวนี่สิ 10 เดือนแน่ๆ เลยค่ะ เพราะว่ายายเอาไปทับวันที่ 7 เมษา เอ๊ะ ยังบ่ออกอยู่ รอแล้วรอเล่า มื้อคืนลงเฝ้าคืนละสองเทื่อ ลงเบิ่งว่าสิออกตอนใดน้อ ก็ลงเฝ้าเพิ่น เอ๊ะ นี่ก็เลยไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้าแหน่ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิไปตลาด ขายลอตเตอรี่แล้วจ้ะมื้อนี้ เอ้ย ลืมเอาเกี่ยวออกจากหญ้า เอาเกี่ยวจากหญ้าก่อน อ่ะ กินเลยลูก กินส่ำนี้แหละ หมดมื้อก็พอแล้วลูก รถเข็นหนึ่ง เล็มๆ นี่นั่นแน่ แต่ว่านี่หญ้าแก่ๆ นี่แหละ เฟืองมีก็บ่อยากกิน นี่ไง เป็นยังไง ท้ายก็ลดแล้วนะ ลดแฮงแล้วนะ ท้ายก็ลดแล้วนะ ลดแรงแล้วนะ ท้ายก็ลดแล้ว กินดีๆ อย่าเหี่ย เหี่ยหลายหาเกี่ยวมายากเด้มึงเป๋ เกี่ยวมาให้กินยากเด้เป๋เหล กินให้เอี่ยมอ่องนะ กินให้หมดเกลี้ยงๆ เลยนะเป๋เหล มันมีน้ำหมอก มันก็กินแหน่อยู่ยามเช้า ยามสายมาติ มันแข็ง พอได้กินเอา กินน้อยส่ำนี้แหละ เกี่ยวมาใหม่เอา จั่งสิบ่เหี่ยบ่เสียหาย กินก่อนพอมีแฮง กินหญ้าแล้ว เป๋กินหญ้าแล้ว เป๋กินหญ้าแล้ว แก่ก็กินไปละ เอ้ย มันบ่มีก็ดีกว่ากินเฟืองอยู่ ดีกว่ากินเฟืองอยู่ ดีกว่าจะกินเฟืองอยู่ แถวนี้ก็มีแต่หญ้า มันบ่กิน เอา เกี่ยวมาให้แล้วก็บ่กิน มันแก่แน่ มันก็บ่กิน ใบไผ่หลายแน่ มันก็บ่ค้นหากิน กินกรอบกรอบกรอบเลย เอฟซีคนใดเคยเบิ่งก็สิฮู้เลยจ้ะว่า ถ่ายแต่อีเป๋มาหลายเป็นเดือนแล้วนี่ เป๋บ่ออกลูกพอเทื่อ อีเป๋บ่ออกลูกพอเทื่อนี่ เป็นยังไงเนาะอีเป๋เนาะ ไปแล้วจ้ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า เพื่อสิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกหลายๆ คลิปเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว